ความรักคือการเป็นเจ้าของ ความรักไม่ใช่การให้
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ป่ะคะ
แต่มันต้องไม่มากไปไง ต้องไม่มากจน ทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวด
คุณวสินทร์มีธุระอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
บ้างคุณมาก่อนก็ได้ครับ
ฉัน
ตกลงคุณยังอยากทำงานอยู่ไหม
ฉันคงต้องตัดสินใจ เลือกครอบครัวนะคะ ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
ให้เป็นคนให้คุณเลือกครับ ระหว่างครอบครัวกับงาน สามีคุณ
เปล่าค่ะ ฉันเลือกของฉันเองค่ะ ฉันมาคิดคิดดูแล้ว ฉันกลัวว่าฉัน ฉันกลัวว่าฉันต้องเสียครอบครัวไปจริงๆนะคะ
แล้วคุณไม่กลัวเสียตัวเองไปเหรอครับ ถ้าคุณคิดที่จะเสียสละตัวเอง เพื่อเอาพลังทั้งหมดไปยื้อครอบครัวไว้แล้วก็ คุณต้องทำแบบนั้นไปจนตาย
คุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณมีปัญหาอะไร แต่ครอบครัวเนี่ย มันไม่ได้ถูกยึดไว้ด้วยความรัก ความไว้ใจ และการให้เกียรติในตัวตนของแต่ละคนหรอครับ คุณ อยากออกไปสูดอากาศหน่อยไหม
ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน คุณแก่กว่าผมตั้งห้าปีคุณจะว่าผมทำไมเนี่ย
ก็ วิธีที่คุณคิดน่ะมันดูแก่เลยค่ะ
จริงเหรอ
ผมคงได้มาจากแม่มั้ง แม่ผมเป็นนักจิตวิทยาเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว คุณเชื่อไหม แม่ผมบอกเลิกพ่อ เพราะว่าแม่ดันรู้สึกว่า พ่อไม่ได้รักแม่แล้ว พ่อผมงงมาก ทั้งๆที่พ่อก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่แม่ก็ยืนยันว่าพ่อเปลี่ยนไป
ยังไงเหรอคะ
แล้ว หลังจากนั้นสักหกเดือน พ่อผมก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกวันนี้เขาก็อยู่พ่อผม แม่ผมบอกว่า ชีวิตคู่เนี่ยยาก อย่าพยายามอดทนยอมรับ แต่ให้พยายามเข้าใจ พอเข้าใจแล้ว อะไรอะไรก็จะดีไปเอง แต่ ผมก็ทำอย่างที่แม่พูดไม่ได้นะ ผมไม่เข้าใจความรักของคนบางคน
ยังไงอะคะ
เขาคิดว่า ความรักคือการเป็นเจ้าของ ความรักไม่ใช่การให้
แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ป่ะคะ
แต่มันต้องไม่มากไปไง ต้องไม่มากจน ทำให้คนอื่นต้องเจ็บปวด
ชีวิตก็ยังต้องสู้ต่อเมื่อยังมีลมหายใจก็ยังต้องไป ต่ออย่างน้อยก็เพื่อหัวใจที่มันยังเต้นอยู่ให้รู้ว่าดวงตะวันยังรอคอยฉันอยู่ ในฤดูที่ต่างไป